เหรียญ10บาทโลหะ2สีวาระที่13ครบ100ปีกรมที่ดิน กราบสวัสดีผู้ฟังและผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับซีรีส์รับซื้อเหรียญกษาปณ์นะครับ วันนี้ผมมีอีกหนึ่งเหรียญกษาปณ์จะมาพูดคุยและแนะนำกัน นั่นเองนั่นก็คือเหรียญ10บาทโลหะ2สีครบ100ปีกรมที่ดินนะครับเป็นเหรียญขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง26มิลลิเมตร มีน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับเป็นเหรียญในวาระที่13นะครับในบรรดาทั้งหมด61วาระนะครับของเหรียญกษาปณ์โลหะ2สี สำหรับเหรียญนี้ นะครับ มีการครบ วาระนะครับในวันที่17กุมภาพันธ์ปี พุทธศักราช 2544 มีการประกาศออกใช้งานนะครับวันที่7กุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2544 มีจำนวนการผลิตทั้งสิ้น3ล้านเหรียญถ้วนนะครับ เหรียญที่หน้าตานะครับ ในแบบ เหรียญ ที่คล้ายกับวาระที่13นี้นะครับ เหรียญประเภทอื่นๆจะไม่มีนะครับในวาระอื่นๆจะมีแค่เหรียญวาระนี้ที่ เป็นเหรียญในลักษณะนี้ เอาละเรามาพูดคุยกันที่ด้านหน้าของเหรียญกษาปณ์นะครับครบ100ปีกรมที่ดินกันเลยดีกว่า ด้านหน้าของเหรียญกลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่9นะครับ ทั้งสองพระองค์ พระพักตรงนะครับทั้งสองพระองค์ทรงฉลองพระองค์สากลภายในวงขอบเหรียญด้านขวาจะมีข้อความว่า จุฬาลงกรณ์ปรจุด และด้านซ้ายจะมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชปรจุด ด้านบนของเหรียญมีเครื่องหมายมหาจักรีบรมราชวงศ์นะครับอยู่ นะครับนี่คือ ด้านหน้าของเหรียญกษาปณ์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะพลิกกลับ ไปให้ดูนะครับด้านหลังของเหรียญกัน พลิกกลับมาที่ด้านหลังของเหรียญกษาปณ์ ครบ100ปีกรมที่ดินนะครับด้านหลังกลางเหรียญมีรูปเครื่องหมายราชการของกรมที่ดินโดยมีเลข100ไทยนะครับอยู่ เบื้องหลังภายในวงขอบเหรียญด้านบนจะมีข้อความว่า100ปีกรมที่ดิน17กุมภาพันธ์2444ถึง 2544 ด้านล่างจะมีข้อความว่าประเทศไทย 10 บาทไทย นะครับ โดยมีรูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับขั้นระหว่างข้อความด้านบนกับข้อความด้านล่างนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญกษาปณ์นะครับโลหะสองสีที่ระลึกที่น่าสนใจที่น่าเก็บสะสม เอาไว้นั่นเองนะครับ หลายท่านอาจจะเข้ามา เริ่มนะครับสะสม เหรียญกษาปณ์ อาจจะลองนะครับเริ่มสะสม จากเหรียญที่ใกล้ตัวนะครับอย่างเหรียญวาระต่างๆ นะครับซึ่งก็จะ ช่วย เป็น นะครับเหมือนความรู้ไปได้ในตัว เรามาดูรายละเอียดนะครับของกรมที่ดินนะครับ จากเว็บไซต์ dol.go.th นะครับกันดีกว่า เป็นการรู้คร่าวๆ นะครับแป๊บหนึ่งนะครับ สำหรับกรมที่ดินนะครับอย่างที่กล่าวกันนะครับว่ากรมที่ดิน นั้นภารกิจหลักคือการ ดำเนินงานนะครับออกหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดินให้ราษฎรนะครับแล้วก็ให้ บริการจดทะเบียนนะครับสิทธิและนิติกรรมเกี่ยวกับที่ดินและอสังหาริมทรัพย์นั่นก็คือเกี่ยวกับการขายนะครับการขายฝากต่างๆเรื่องเกี่ยวกับธุรกรรมพวกนั้นนะครับแล้วก็รังวัดการออกหนังสือสำหรับ ที่หลวงนะครับในที่ดินหรือสาธารณประโยชน์ใน ที่ราชพัสดุนะครับแล้วก็รังวัดและทำแผนที่ จัดทำนะครับจัดที่ทำกินให้กับประชาชนตามประมวลกฎหมายที่ดินนะครับและภารกิจอื่นๆอันได้แก่การควบคุมการจัดสรรที่ดินการจดทะเบียนอาคารชุดนะครับการควบคุมช่าง รังวัดเอกชนต่างๆนะครับนี่คือภารกิจ ตามประมวลกฎหมายนะครับของที่ดินนั่นเอง นะครับ แล้วที่ดินก็ยังมีหลายอย่างนะครับที่ ต้องดำเนินการทำอย่างยกตัวอย่างอาทิเช่นการรายงานผลการคืบหน้าดำเนินการแผนปฏิบัติการนะครับ ต่างๆนะครับ หรือแผนการหรือโครงงานกิจกรรมนะครับต่างๆของแต่ละส่วนที่จำเป็นจะต้องใช้ที่ดิน อะไรประมาณนี้นะครับ ที่ดินจึงเป็นอีกหนึ่งในสิ่งที่ น่าสนใจนะครับกรมที่ดินก็มีมานานแล้ว กลับมาพูดกันถึงเรื่องเหรียญกษาปณ์ นะครับ เนื่องจากเหรียญกษาปณ์ ที่ระลึกนะครับในวาระโอกาสต่างๆเนี่ยนะครับมี เรียกว่า หลากหลายวาระนะครับทำให้เราจะเห็นว่าในแต่ละวาระ นะครับมีรูปแบบ อย่างไร ก็จะพาไป พบนะครับแต่ละส่วน ซึ่งแต่ละงานแต่ละส่วนที่สำคัญนั้น นะครับก็จะมีใน เรียกว่าการผลิตของเหรียญที่แตกต่างกันไป นั่นเอง ซึ่งเหรียญ ที่ระลึกนะครับโลหะสองสีเนี่ย ถ้าเราดูก็จะคลับคล้ายกับเหรียญหมุนเวียนนะครับที่จับจ่ายใช้สอย จึงมีบางเหรียญนะครับที่ เรียกว่ามีการ แลกเปลี่ยน นะครับอยู่ ในระบบหมุนเวียนนะครับโอเคเรามา พูดถึงราคาในการรับซื้อเหรียญกันดีกว่าเดี๋ยวจะเกินไปนาน นะครับ8 นาทีแล้วราคาในการรับซื้อเหรียญกษาปณ์นะครับเหรียญนี้1เหรียญนะครับรับ ไม่ใช่1เหรียญ100เหรียญนะครับรับซื้อในราคา100เหรียญรับซื้อในราคา 4,000 บาท100เหรียญรับซื้อในราคา 4,000 บาทนะครับ